สวัสดีครับ พาทัวร์ท้ายทุ่งวันนี้จะพาคุณผู้ชมมารับชมงานไม้ท้ายทุ่ง เป็นอีกหนึ่งผลงานที่ผมได้ทำยามว่าง ยามว่างเว้นจากการทำนา
ผมก็จะรับทำงานไม้งานเฟอร์นิเจอร์ เดี๋ยววันนี้ จะพาคุณผู้ชมมารับชมครับ ว่าจะมีรูปแบบ อย่างไรเดี๋ยวนี้พาไปชมงานที่เสร็จแล้วครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับไป
ครับมาชมกันนี่ครับ ที่อยู่ข้างหน้านี่เลยครับ นี่ผลงานตัวนี้เป็นไม้สักเก่าครับ เอามาดึงเสี้ยน โต๊ะหมู่บูชาครับ ตัวนี้ หมู่เจ็ดครับ หมู่เจ็ดลายไม้สวยๆเป็นไงครับ ดู ดูลายไม้ครับเป็นไงโอ้ไง อ่า บางท่านบอกว่าตู้ไม้ลายเสือครับนี่ครับ ตัวนี้เป็นงานเสี้ยนขาวครับ เป็นโต๊ะหมู่งานเสี้ยนขาว ที่ลูกค้าสั่งทำขึ้นมาครับนี่เป็นไงครับ ดูครับลายไม้ลายไม้สวยๆลายไม้สวยๆครับ นี่ครับโต๊ะหมู่บูชาหมู่เจ็ด สเปคตามแบบของ ลูกค้าครับ เป็นงานสั่ง เป็นงานที่เอาไปวางในตำแหน่งที่เขากำหนด มันก็จะ ดีครับ มันก็จะ ใช้งานได้พอดี นี่ครับตามขนาด นี่ครับดูดูครับ ดูลายไม้นะโอ้โหเป็นไงครับ ลายไม้สักครับ วิธีการทำก็ จะใช้แปรงลวดขูดขูดไปที่ไม้ครับ ตัวนี้จะเป็นไม้เก่าใช้แปรงลวดขูดนะขูดให้ขึ้น เสี้ยน จากนั้นก็ เอาดินสอพอง ผงมาผสมน้ำให้ข้น คนให้ข้นนะครับแล้วก็ ทาลงไป ทาลงไปบนชิ้นงานบนลายไม้ให้แห้ง จากนั้นก็ขัดทำสีก็จะออกมาประมาณนี้ครับ
เฟอร์นิเจอร์
ตัวนี้ทำออกมาประมาณนี้
ก็จะออกเสี้ยนทั้งหลังครับ
ด้าน ครับชมด้านหลังด้านหลังก็ทำนะครับมี งานเสี้ยนสวยๆครับงานของลูกค้า สวยๆครับสวยๆ งานเสี้ยนสวยๆครับ งานเสี้ยนสวยๆครับเป็นไงครับ ลายไม้ นี่ครับเป็นไงครับเป็นไงครับลายไม้สวยๆงานเสี้ยนขาว งานเสี้ยนขาวครับงานเสี้ยนขาว อ่าเดี๋ยวพามาชม ฟังก์ชันการใช้งานครับ อ่ะมา ดู ช่องแรกครับนี่อันนี้เขา นี่ครับ ช่องแรก อันนี้คือถาด ถาดสำหรับลูกค้า อันนี้คือถาดครับสำหรับลูกค้าไว้ วางของไหว้ ตัวนี้ครับ แน่นหนาครับตามสเปคตามสั่งของลูกค้าครับนี่ครับ ห่วงจับเก๋ๆครับ อ่าตัวนี้ใช้เป็น รางลิ้นชัก แบบสองตอนครับยี่ห้อ มาตรฐานครับผม นี่ครับแบบสองตอนใหญ่ๆนะนี่ดูความใหญ่นี่ครับความใหญ่ ไม่ต้องกลัวครับแข็งแรงวางของได้เยอะ ทน อ่าเดี๋ยวมา ชมลิ้นชัก นี่ครับติดกุญแจให้ ตามสั่ง ดึงออกมาปุ๊บนี่ครับ ลิ้นชักใหญ่ๆเก็บของได้เยอะมีกุญแจล็อกกันของหาย มีรางลิ้นชัก สองตอนเช่นกันครับไม้นั้นหนา มือจับเก๋ๆนี่ครับ นี่ครับนี่ครับข้างในก็ ทำเสี้ยนให้ครับเพราะว่า ชิ้นไหนที่จะดึงออกมาก็จะทำเสี้ยนให้เพราะว่าจะได้ออกมา โชว์ได้ครับนี่ครับข้างในทำให้ ข้างในทำให้ครับผม อ่าปิดไป อ่าเดี๋ยวพามาชมในห้องอันนี้คือห้องเก็บของ มีกุญแจให้เช่นกัน เปิดออกมานี่ครับนี่ครับห้องใหญ่ๆข้างในจะไม่ทำ ลูกค้าบอกไม่เป็นไรครับไม่ต้องทำไม่เป็นไร ครับไม่ต้องอันนี้ก็คือทำสีปกติครับไม้ปกติก็จะเป็นแบบนี้ นี่ครับจะเป็นแบบนี้นะ อ่าแล้วก็ไปผ่านกรรมวิธี ดึงเสี้ยนลงแป้งก็จะได้เป็นลายไม้อันนี้คือสีปกติอ่าครับ นี่ครับตัวบานก็จะ ทำเสี้ยนให้อ่าครับ ฟังก์ชันการใช้งาน ประมาณนี้ครับผม สำหรับที่พื้นที่พื้นของชั้นบน จะติดสักหลาดให้ครับกัน ขีดข่วนกับ ชิ้นร่างนี่ติดสักหลาดให้ ติดสักหลาดให้ รอบครับ นี่ ครับ ตัวล่างก็ติด สักหลาดตัวล่างก็ติดให้ครับ นี่ครับ นี่ครับ พาชมผลงานโต๊ะหมู่ที่เสร็จแล้วเตรียมที่จะส่งลูกค้าครับ นี่ครับเป็นไงโต๊ะหมู่บูชาสวยๆงานตามสั่งงานเสี้ยนขาว นี่ครับงานเสี้ยนขาว สวยๆครับ งานเสี้ยนขาวสวยๆสวยๆครับผม ครับพาชมดู ลายไม้อีกสักทีนึงครับโหเป็นไงครับ ขึ้นขึ้นลายชัดชัดมากครับชัดมาก มันจะขึ้นตัวนี้ก็คือไม้เก่า ไม้เก่าดีอย่างไรไม้เก่าก็ ทำสีไปไม้จะ ไม่แห้งไม่หด มันจะคงสภาพอยู่จะไม่เสียทรงเลยครับ ข้อดีไม้เก่าแล้วก็ไม้เก่าจะเป็น ไม้ที่มีเสี้ยน ลึกครับ ดึงเสี้ยนไปลงแป้งนี่จะขึ้นลายชัดๆแบบนี้ครับ ขึ้นลายชัดๆมากครับนี่เป็นไง ลายชัดๆมาก ขึ้นลายสวยๆชัดๆนี่อันนี้คือ ไม้เก่าครับไม้เก่า ที่นี่จะใช้แต่ไม้เก่าทำครับ อืม ไม้เก่าครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับคนที่ชอบคลิปนี้ ฝากกดติดตามช่องพาทัวร์ท้ายทุ่ง กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ